มีการพูดถึงว่าชายฝั่งที่ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดชายฝั่งที่มีระยะทางที่น้อยกว่านั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมทะเลกัมพูชาถึงแข่งขันกับทะเลในประเทศไทยได้ยากวันนี้ผมมีความคิดเห็นของทางฝั่งเพื่อนบ้านนะครับชาวกัมพูชาเขาก็วิเคราะห์ไปถึงความเสียเปรียบของชายฝั่งทะเลในกัมพูชาเองและก็มองไปถึงเหตุผลต่างๆนานานะครับว่าทำไมเรื่องของทะเลยังเป็นรองประเทศไทยแม้ว่าจะเป็นประเทศที่อยู่ติดกันก็ตามและทะเลก็แทบจะเรียกได้ว่าก็ติดกันซะด้วยซ้ำแต่เพราะเหตุใดความเป็นสวรรค์แห่งท้องทะเลในกัมพูชากลับไม่ได้ถูกพูดถึงเทียบเท่าประเทศไทย โดยความเห็นที่มองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ตีความไปถึงเรื่องของชายฝั่งก่อนเลยนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปในตอนแรกนะครับ เขาบอกว่าประเทศของเขามีทะเลที่น้อยกว่าครับโดยความเห็นนี้บอกว่า ดูจากชายฝั่งทะเลก็เห็นได้ว่ากัมพูชาค่อนข้างจะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ชายฝั่งทะเลและเอาจริงๆนะด้วยความที่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในอ่าวไทยอ่าวไทยเองเมื่อเทียบกับทะเลอีกฝั่งหนึ่งของประเทศไทยเขาก็พูดถึงฝั่งอันดามันนะครับ ฝั่งอันดามันนั้นเป็นเหมือนไฮไลท์สำคัญของประเทศไทยที่มีชายหาดหลายๆแห่งมีเกาะมีอ่าวหลายๆแห่งที่โด่งดังในระดับโลกดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกเข้ามาโดยส่วนใหญ่แล้วที่มีชื่อเสียงระดับ top top แล้วก็เป็นที่ถูกพูดถึงเป็น landscape ระดับโลกจะอยู่ฝั่งนั้นทั้งนั้นเลยคืออยู่ฝั่งอันดามัน ทีนี้ทะเลกัมพูชาชายฝั่งทะเลกัมพูชาส่วนใหญ่ก็อยู่ที่อ่าวไทยซึ่งแน่นอนว่ามีทะเลที่สวยก็จริงนะแต่ว่าปัญหาก็คือดันขาดจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบที่ดูแล้วเห็นเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ อย่างเช่นหน้าผาหินปูนที่มีอยู่ทางฝั่งอันดามันของประเทศไทยผมเห็นผมก็ยังรู้สึกว้าวเลยนะว่าการมีทะเลแบบนี้ในประเทศไทยมีอยู่จริงอยู่เหรอแบบเนี้ยคือมีทั้งชายหาดแล้วก็มีหน้าผาหินปูนที่มองไปแล้วสูงใหญ่โตหรือแบบที่มันเกิดขึ้นกับหมู่เกาะที่อยู่ห่างไกลของในแถบทะเลอันดามันในไทยแค่นั้นก็ทำให้รู้สึกว่าความหลากหลายของทะเลในกัมพูชาก็มีน้อยกว่าแล้ว แต่เรื่องนี้นะครับมีคนโต้แย้งนะครับว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นไฮไลท์สำคัญอะไรเพียงอย่างเดียวหรอกแต่ดันไปเป็นรองเรื่องของจุดท่องเที่ยวหลักๆที่ไม่หลากหลายด้วยคือคุณดูสิในประเทศไทยเมืองท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับทะเลมีอยู่หลากหลายเมืองมีนับสิบสิบเมืองเลยที่มีให้เลือกไปและต่างชาติก็รู้จักเป็นอย่างดี ทีนี้มาดูชายฝั่งส่วนใหญ่ของกัมพูชามักจะถูกพัฒนาและก็กระจุกตัวอยู่ในสีหนุวิลหรือไม่ก็เกาะลงทำให้ตัวเลือกในมุมมองของนักท่องเที่ยวเองแค่ตัวเลือกก็ถือว่าน้อยกว่ามากแล้วจะไปครอบครองนักท่องเที่ยวได้มากกว่าก็เป็นไปไม่ได้จะไปมีชื่อเสียงในจุดที่โด่งดังกว่ายิ่งเป็นไปไม่ได้เลยในขณะที่ประเทศไทยมีตัวเลือกที่โด่งดังตั้งแต่เกาะภูเก็ตเกาะสมุยหมู่เกาะสารพัดอย่างไปจนถึงเกาะช้างที่อยู่ใกล้ๆกับกัมพูชาก็ด้วยเอาแค่เกาะช้างเกาะกูดผมยังรู้สึกว่าน่าจะมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในมุมของต่างชาติมากกว่าเกาะรงซะอีก ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เป็นในมุมคนที่แสดงความเห็นในมุมมองของนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็เป็นการสังเกตนะฮะเขาบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอันที่จริงหลายๆคนอยากมาสัมผัสประสบการณ์ ในชายหาดในกัมพูชาอยู่นะ แต่ผมคิดว่าเป็นเพราะมาตรฐานที่สูงของไทยด้วยส่งผลทำให้กัมพูชาเองไม่ถูกเลือกแม้ว่าเราจะพยายามโฆษณาสถานที่ท่องเที่ยวของเราโปรโมทเกาะลงของเราว่าเป็นเหมือนมัลดีฟแห่งกัมพูชาอะไรแบบนั้นอย่าลืมว่าพอนักท่องเที่ยวหลายๆคนเคยไปที่ประเทศไทยมาก่อนพวกเขามักจะสร้างมาตรฐานว่าจะต้องเป็นเหมือนภูเก็ตบ้างจะต้องเป็นเหมือนเกาะสมุยหรือไม่ก็เกาะต่างๆของประเทศไทยบ้าง แต่พอมาถึงจริงๆผมก็สังเกตว่านักท่องเที่ยวมักจะรู้สึกผิดหวังกับการเดินทางที่มันท้าทายกว่าที่คิดเอาไว้ ผมเห็นนักท่องเที่ยวหลายๆคนเดินทางจากกรุงพนมเปญเมืองหลวง แล้วก็บางคนอาจจะใช้วิธีเดินทางแบบดั้งเดิม นั่งรถบัสไปสีหนุวิล นั่งรถสาธารณะไปที่สีหนุวิล ซึ่งใช้เวลาราวๆห้าชั่วโมงบนถนน หลายๆคนก็เริ่มจะมองแล้วว่าการเดินทางนั้นค่อนข้างจะล่าช้า หลายๆคนบ่นถึงการเดินทางในส่วนนี้ ผมเห็นมาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นแล้ว ยุคนี้ยังดีขึ้นหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นยุคก่อนหน้านั้น หลายๆคนแทบจะไม่อยากกลับมาอีก เพราะถนนบางช่วงยังมีพื้นผิวที่ขรุขระและทำให้การเดินทางล่าช้า ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าผมไม่แน่ใจนะว่าทางฝั่งไทยโฆษณาจนเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าเขาใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆกว่าที่จะไปอยู่ในสายตานักท่องเที่ยวจากทั่วโลกขนาดนั้น ผมคิดว่ากัมพูชาเองก็ดีกว่าทะเลในพม่าอยู่สักหน่อยนะ คือถ้าเป็นในอีกมุมนึงก็คงจะไม่ต่างอะไรจากการที่กัมพูชา แม้ว่าจะมีทะเลที่สวยงามอย่างเช่นเกาะรงที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ย แต่เราไม่สามารถจะสร้างชื่อเสียงโด่งดังเทียบเท่าไทยได้ มันเป็นปัจจัยทางด้านของการโปรโมททางด้านของการประชาสัมพันธ์ที่ไทยทำมาก่อนหน้านั้นด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าที่คนพูดมาก็ถูกต้องนะ การส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวมันเป็นส่วนสำคัญ ไทยประสบความสำเร็จมากๆในการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล ผ่านโฆษณาผ่านงานอีเวนต์ระดับโลก ในจากการถ่ายทำจากภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ทำให้สถานที่อย่างอ่าวมาหยามีชื่อเสียงเป็น landscape ระดับโลกได้ในที่สุด แต่ครั้นจะให้กัมพูชามีโอกาสแบบนั้นมันก็เป็นไปได้ยากด้วยเช่นกัน เราจะให้ภาพยนตร์ระดับโลกภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องไหนมาถ่ายทำในกัมพูชาเหรอ คือการจะเป็นแบบนั้นมันต้องสอดรับไปทั้งอุตสาหกรรมบันเทิงด้วย คือต้องพร้อมมี production มีอะไรพร้อมให้เขามาถ่ายเข้ามาถ่ายทำอะไรต่างๆได้ ส่วนนั้นก็ต้องพร้อมก่อน ยกเว้นเสียแต่ว่าจะใช้เงินโปรโมทอย่างเดียวซึ่งก็ทำได้ไม่เท่าไทยอีก ขณะที่บางความเห็นนะครับก็บอกว่าเป็นเพราะเพื่อนบ้านทำทะเลได้โดดเด่นมากกว่าต่างหาก กัมพูชาก็เลยถูกลืมไป พม่าเองก็ด้วยเช่นกัน คือมันไม่ใช่แค่ไทยนะ ประเทศอื่นๆในโซนนี้ก็ด้วย อย่างเวียดนามเองเหมือนกับเราเจอคู่แข่งที่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลประกบคู่เลยคือทั้งไทยกับเวียดนาม ทั้งไทยกับเวียดนามมีแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยเอกลักษณ์เฉพาะของตนเองอยู่แล้ว ทีนี้มันก็เลยดูเป็นเรื่องท้าทายไปเลย กับการที่จะแข่งกับไทยกับเวียดนามได้ ทีนี้มันก็มีประเด็นอีกอันนึงนะครับที่มีคนไปยกความเห็นของชาวต่างชาติมานะครับ คือไปยกความคิดเห็นของชาวต่างชาติมาตอบให้กับคนอื่นเลยนะครับ เขาก็บอกว่าคุณลองดูรีวิวนี่สิ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เขาให้ความเห็นถึงความแตกต่างว่าทำไมทะเลในกัมพูชายังสู้ไทยไม่ได้ มันไล่ไปตั้งแต่เรื่องของการเดินทางทางเรือทีเดียว นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวนะครับก็ได้รีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านสิ่งที่นักท่องเที่ยวคนนั้นโพสต์ก่อนนะฮะ ก็คือต่างชาตินะครับ เขาพูดถึงวิธีการเดินทางไปที่เกาะแห่งหนึ่งในกัมพูชานะฮะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็บอกว่าจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไป แต่เขาก็สังเกตนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ต่างจากไทย อย่างเช่นเรื่องของการไม่มีเสื้อชูชีพที่เพียงพอ อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าไทยค่อนข้างจะเคร่งทางด้านนี้มากกว่า แล้วก็มีให้อุ่นใจในเรื่องนี้มากกว่าด้วย คือจะรอบคอบมากกว่า เขาบอกนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะเรืออาจจะไม่ได้มีความจริงจังในด้านของความปลอดภัยของเรือหรือไม่ ผมรู้สึกว่าไม่ได้เข้มงวดเท่าที่เห็นในประเทศไทย แม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ อย่างเช่นเหตุการณ์เรือข้ามฟากล่มอะไรแบบนั้น แต่อย่างไรก็ตามพอรู้สึกว่ามาตรฐานที่แตกต่างจากไทยเล็กๆน้อยๆเลยก็สร้างความรู้สึกไม่มั่นใจอยู่เหมือนกัน ขณะที่เรื่องถัดมาครับเขามองไปถึงเรื่องของความช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้นะครับก็บอกนะครับว่าทีนี้คือสิ่งที่กัมพูชาให้ความมั่นใจเทียบเท่าไทยไม่ได้ก็คือความช่วยเหลือฉุกเฉิน ในประเทศไทยคุณผ่านทุกพื้นที่ผ่านทุกๆเมืองคุณเห็นว่ามีโรงพยาบาลมีหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวมากมายอยู่เต็มไปหมดเลย ขณะเดียวกันพอมาที่กัมพูชาก็เริ่มจะพบว่า แม้กระทั่งในเมืองบางแห่งหรือว่าในชุมชนบางแห่งห่างไกลจากโรงพยาบาลมากเลยคือบางทีก็ไม่มีโรงพยาบาลเลยหรือแม้กระทั่งสถานีตำรวจบนเกาะหากเกิดอุบัติเหตุเหตุสุดวิสัยอะไรต่างๆกิจกรรมทางน้ำอะไรต่างๆ คือก็ไม่รู้ว่าจะขอความช่วยเหลือจากใคร แม้ว่าจะขอความช่วยเหลือได้แต่อาจจะดูล่าช้ามากๆเลยและก็ดูเหมือนว่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาในบางเกาะคุณอาจจะต้องเดินทางกลับไปที่แผ่นดินใหญ่ ในขณะที่ในประเทศไทยตามเกาะต่างๆจะมีคลินิกหรือไม่ก็โรงพยาบาลอยู่ในเกาะด้วยแม้กระทั่งในเกาะที่เรียกว่าเป็นเกาะที่เล็กแล้วก็ตามในประเทศไทยอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงที่ไหนไกลนะฮะแม้กระทั่งเกาะกูดนะครับที่เรียกได้ว่านั่นเป็นเกาะที่เต็มไปด้วยป่าแล้วนะยังมีโรงพยาบาลเลยนะครับนั่นคือประเทศไทยนะ ทีนี้ครับชาวกัมพูชาคนอื่นก็เข้ามาแสดงความเห็นนะครับหลังจากที่มีคนหยิบยกความเห็นของต่างชาติมานะครับแต่ก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับไทยอยู่อย่างหนึ่งนะ ความเชื่อมั่นที่มีให้กับนักท่องเที่ยวในแง่ของความปลอดภัยในการเดินทางเองไทยมีชื่อเสียงทางด้านของการจัดการความปลอดภัยที่สูงกว่าเรือข้ามฟากที่มีมาตรฐานชัดเจนมีการตรวจสอบเป็นระยะ การเข้าถึงบริการฉุกเฉินอันนี้ก็ต้องยกให้ไทยอยู่แล้ว ก็อย่างที่ได้บอกไปว่าเกาะท่องเที่ยวในไทยแม้แต่เกาะเล็กๆเองยังมีโรงพยาบาลเลยหรือแม้กระทั่งมีคลินิกที่พร้อมดูแลนักท่องเที่ยวได้ นั่นคือสิ่งที่เกาะท่องเที่ยวต้องใช้คำว่าเกาะที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ย มีสิ่งเหล่านี้หมดเลยโรงพยาบาลคือสิ่งที่มีอยู่ในทุกพื้นที่แต่นั่นก็เป็นวิถีของประเทศที่พัฒนามากกว่าพวกเขาก็สามารถทำแบบนั้นได้แต่สำหรับผมการที่จะไปแข่งขันทางด้านการท่องเที่ยวมันไม่ควรจะแข่งขันกับไทยอีกต่อไปแล้วเหตุผลนั้นเป็นเพราะว่าการจะแข่งขันทางด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะจุดแข็งที่ไทยทำได้แบบเต็มที่ซะขนาดนี้เนี่ยกัมพูชาอาจจะต้องกลับมาพัฒนาส่วนต่างๆให้เกิดขึ้นตามแหล่งท่องเที่ยวให้มันได้มาตรฐานที่ดีแบบนั้นซะก่อนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานการเดินทางความไว้วางใจหรือบริการความช่วยเหลือเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวนั่นคือจุดที่ขาดไม่ได้เลย ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า คือคุณต้องเข้าใจพื้นฐานอย่างหนึ่งนะว่านักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศทางฝั่งตะวันตก พวกเขามองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่ามีปัญหาในเรื่องของความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เหมือนกับประเทศไทยกำลังอุดช่องโหว่ก็คือความปลอดภัยคือจุดขายที่ไทยขาดไม่ได้เลยนะตอนนี้ ในยุคที่นักท่องเที่ยวให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและคุณภาพการเดินทาง คือก่อนที่จะไปโด่งดังมาตรฐานในส่วนนี้ต้องทันสมัยและน่าเชื่อถือให้ได้ก่อน หลังจากที่เราเห็นความเห็นในมุมที่ก็พูดกันอย่างมีเหตุผลนะครับ แต่ก็มีคนที่โต้แย้งอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งต่อวันนี้ผมจะเล่าในมุมของคนที่โต้แย้งกันบ้างนะครับ คือก็มีคนที่เชื่อว่าทะเลกัมพูชาของเขานะครับมีจุดขายจุดแข็งที่ดีกว่าทะเลไทยอยู่เหมือนกันนะฮะเออก็ไปยกจุดเด่นในส่วนนี้มา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจุดเด่นไหมนะ ซึ่งจริงๆเป็นจุดเด่นของไทยนะครับ แต่เขากลับมองเป็นข้อเสียซะอย่างนั้น เขาบอกว่าทะเลกัมพูชามีจุดขายในเรื่องของความเงียบสงบที่มากกว่าทะเลไทย ไม่ต้องมีเสียงปาร์ตี้ที่ดังแสบแก้วหูตามเกาะต่างๆ อะไรแบบนั้นอีกต่อไป ไม่ต้องมีนักท่องเที่ยวเต็มชายหาด คุณได้พื้นที่ส่วนตัวแน่นอน และก็มีทะเลที่เป็นฉากหลังสุดแสนอลังการ แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นนะครับว่าความเงียบสงบนะมันขายไม่ได้สำหรับนักท่องเที่ยวนะ โดยเฉพาะชาวตะวันตกหลายๆคน แน่นอนว่าอาจจะมีคนที่มาเที่ยวกับครอบครัวและต้องการความเป็นส่วนตัวอะไรแบบนั้น แต่เอาจริงความเงียบสงบที่มันมากเกินไป ผมเชื่อว่าไม่มีใครต้องการ เอาจริงถึงแม้ว่าหลายๆคนนักท่องเที่ยวหลายๆคนจะไม่ได้ชอบการที่มีนักท่องเที่ยวเต็มชายหาดมากมายไปหมด แบบที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่พวกเขาก็ไม่ได้ต้องการความเงียบสงบแบบว่าเดินไปไม่เจอคนเลย คือมันโหวงเหวงและอาจจะดูน่ากังวลมากกว่าซะด้วยซ้ำซึ่งเจ้าของความเห็นคนก่อนหน้านะครับก็ยังเข้ามาโต้แย้งอยู่นะครับ ก็บอกว่า แต่ทะเลกัมพูชาให้ความรู้สึกแบบดิบๆและเป็นธรรมชาติ ผมคิดว่าทะเลมันควรจะเป็นแบบนั้นมากกว่า ไม่ต้องมีการพัฒนาที่มากเกินไป ต้องมามีรีสอร์ทหรูจนแบบว่าธรรมชาติหายไปหมดเลย ผมชอบที่เป็นแบบนี้ ผมเชื่อว่าเหลือแค่การโปรโมทที่ดีเท่านั้น ลองนึกภาพว่าถ้าสามารถที่จะโปรโมทได้เหมือนประเทศไทย คนที่รักในความเป็นธรรมชาติแบบนี้อย่างที่ผมพูดมาเนี่ย พวกเขาเป็นนักสำรวจ พวกเขาต้องการได้พบดินแดนใหม่ๆชายหาดใหม่ๆ ผมคิดว่านี่แหละคือจุดขายที่ต่างจากทะเลไทยเลย ต่างจากทะเลเวียดนามด้วย กัมพูชาควรจะนำจุดขายตรงนี้นำเสนอออกไป ว่าเราไม่ใช่ชายหาดที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวมากมายที่สุดแสนจะวุ่นวาย และท้ายที่สุดแล้วเราก็ราคาสบายกระเป๋ากว่าด้วยเผลอราคาเครื่องดื่มหนึ่งขวดสามร้อยบาทที่ภูเก็ตน่ะในกัมพูชาคุณแทบจะดื่มได้ทั้งวันเลยกับเงินจำนวนเดียวกัน แล้วก็ได้วิวทะเลหลักล้านคล้ายๆกันด้วย แต่เรื่องนี้เขาก็มีคนเข้ามาตอบกลับกันเองนะครับ ก็บอกว่าที่คุณพูดมาน่ะชายหาดของเราคล้ายๆกับว่าเหมือนทะเลของไทยในยุค เจ็ดสิบ หรือไม่ก็ยุคตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่แล้ว คือในช่วงยุคสมัยที่ไม่มีตึกสูง ไม่มีร้านค้าแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดอะไรเต็มไปหมด ไม่ได้มีใครมาวิ่งขายน้ำกลางหาดอะไรแบบนั้นสำหรับคนที่รักความดั้งเดิมเหมือนย้อนเวลากลับไปหาอดีตที่เรียบง่ายก็คงจะชอบอยู่หรอก แต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ถ้าสมมติมีอยู่หนึ่งล้านคนผมคิดว่า เก้าแสนคน พวกเขาต้องการมาเที่ยวแบบสบายนะ พวกเขาไม่ได้ต้องการมาเที่ยวแบบผจญภัยและผมคิดว่าสิ่งนี้แหละคือการท่องเที่ยวยุคใหม่ของไทยสามารถให้ได้ คุณต้องดูกลุ่มคนส่วนใหญ่ด้วย หลายๆคนแค่เดินทางนั่งเครื่องบินมาเนี่ยก็เหนื่อยมากๆ แล้วจะมาได้ feel ผจญภัยอะไรอีกยิ่งเหนื่อยไปกันใหญ่เลย มันไม่เหมือนกับคุณขับรถเดินทางไปอุทยานใกล้บ้านนะแบบนั้นนะมันพอจะเหนื่อยได้อยู่ การนั่งเครื่องบินมานับสิบชั่วโมงแล้วก็ต้องมานั่งรถต่อไปยังพื้นที่ต่างๆอีกเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากน่าดูเลยทีเดียว คิดว่านักท่องเที่ยวสายลุยจากตะวันตกหลายๆคนถ้าจะลุยนะพวกเขาลุยในสถานที่ที่อยู่ใกล้กว่านั้นดีกว่า เดินทางไม่ต้องใช้เวลานานแบบนั้นจะดีกว่า แต่ถ้ามาลุยแล้วก็เสียเวลาเดินทางมากมาย แล้วก็พบเจอกับอากาศที่ร้อนมากๆในแบบของประเทศในแถบนี้แล้ว มันเป็นอะไรที่ดูเหนื่อยไปกันใหญ่เลย ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าเหมือนกับคุณกำลังพยายามบอกถึงความไม่สมบูรณ์ว่ามันคือเสน่ห์ แต่เอาจริงที่สู้ไม่ได้เนี่ยสู้ไทยไม่ได้ก็เพราะว่าความไม่สมบูรณ์นี่แหละ คุณพยายามจะ present ว่าความไม่สมบูรณ์แบบเท่าทะเลไทย นั่นแหละคือจุดขาย ความเรียบง่าย ความดิบสด ความสงบ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างได้ แต่เอาจริงๆนะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ ผมคิดว่าพวกเขาไม่คิดอย่างนั้น พอพวกเขาคิดว่ามันไม่ได้สะดวก พวกเขาก็จะไม่มาอีก มันเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะ เหมือนคุณกำลังพยายามขายโรงแรมขายที่พักดึงดูดให้ผู้คนเข้ามา แล้วคุณก็บอกว่าที่พักของคุณบางทีน้ำไม่ไหลนะ เพราะว่ามีความเป็นธรรมชาติ ก็ต้องรอเวลา คือถ้าเป็นแบบนั้นนะผมคิดว่านักท่องเที่ยวคงจะเลือกไปพักที่น้ำไหลไฟสามารถรันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนั้นจะสะดวกสบายมากกว่า ยิ่งยุคนี้อินเทอร์เน็ตเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน หลายๆพื้นที่ของกัมพูชาทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆคนต้องทำใจในเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ต และคนส่วนใหญ่ต้องใช้อยู่แล้ว ประเทศไทยก็สามารถมอบความเชื่อมโยงในส่วนนี้ให้กับนักท่องเที่ยวได้มากกว่า ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าผมจะสรุปให้เลยว่าทำไมเราถึงยังเป็นรองไทยอยู่ เป็นเรื่องที่ทำตามไม่ได้ด้วย การโปรโมท เห็นได้ชัดว่าไทยมีการส่งเสริมการท่องเที่ยว และวัฒนธรรมผ่านสื่อต่างประเทศอย่างต่อเนื่องมานับหลายสิบปี ผมไม่รู้ว่ากี่ปีแต่หลายสิบปี อิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจก็ด้วยเช่นกัน เพราะไทยมีอุตสาหกรรมทางด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง นั่นจึงทำให้โอกาสที่จะแสดงให้คนทั้งโลกเห็นมีมากกว่า อิทธิพลทางเศรษฐกิจค่อนข้างจะสำคัญนะ เพราะว่าถ้าไม่ได้มีเศรษฐกิจที่กำลังเฟื่องฟูภายในประเทศเองก็จะเอาความโดดเด่นที่ไหนไปให้คนทั้งโลกเห็นมันเป็นไปได้ยากมากๆ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับเจาะจงไปถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเลย เขาก็บอกนะครับว่าแค่การที่ไทยมีสนามบินนานาชาติที่เชื่อมต่อกับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทั้งหมดแทบทั้งหมดเลย ก็เป็นอะไรที่ทำให้นักท่องเที่ยวไม่เลือกมาที่กัมพูชาแล้ว ขณะที่กัมพูชามีสนามบินน้อยกว่า คุณดูแล้วกันบางทีไปเกาะต่างๆในประเทศไทยทั้งเกาะสมุยเกาะภูเก็ต สนามบินนานาชาติแบบเชื่อมตรงไปถึงตรงนั้นเลย บางคนบางประเทศอาจจะไม่ต้องแวะไปที่กรุงเทพซะด้วยซ้ำอยากไปที่เกาะแห่งไหน ถ้ามีเที่ยวบินตรงก็สามารถไปได้ แต่ทีนี้กัมพูชาเอาแค่สนามบินมีน้อยกว่าเที่ยวบินมีน้อยกว่า การจะไปเกาะต่างๆ หรือแม้กระทั่งเกาะลงนี่สุดยอดที่สุดแล้วก็ยังต้องอาศัยเรือข้ามฟาก คือมันไม่ได้มีความสะดวกสบายเทียบเท่าเลย คือถ้าเป็นในด้านนี้ก็ไม่ต้องไปคาดหวังด้านจำนวนนักท่องเที่ยวแล้ว ไหนจะสิ่งอำนวยความสะดวก ในไทยมีโรงแรมมีรีสอร์ทสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายตอบโจทย์ทุกระดับ แม้ว่าจะมีบางคนพยายามบอกว่ากัมพูชาไม่มีสิ่งเหล่านี้มีความเป็นธรรมชาติ ผมคิดว่าเพราะไม่มีสิ่งเหล่านี้นี่แหละถึงทำให้ยังไม่สามารถแข่งขันได้ ต้องดูทิศทางการแข่งขันของตลาดด้วยว่านักท่องเที่ยวต้องการอะไร หลายๆคนนะหลงประเด็นแล้วก็ไปบอกว่าก็เอาส่วนที่ไม่มีไป present ให้มันโดดเด่นผมเกรงว่ามันจะไม่โดดเด่นนะสิ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้นะครับมาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับท่านผู้ชมผมก็เรียบเรียงแล้วก็เล่าในสำนวนการแปลของผมเองนะครับก็มาติดตามกันต่อได้นะครับแล้วก็ขอฝากมุมซ้ายล่างของหน้าจอไว้ด้วยนะครับไอเทมไว้ใช้ในช่วงฤดูหนาวเสื้อยืดเสื้อแขนยาวผ้าห่มเครื่องทำน้ำอุ่นหลากหลายรูปแบบนะครับสามารถเลือกดูได้เลยนะฮะและสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับก็มีความเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ